เราจะไปปิดท้ายช่วงนี้กันนะคะถึงคดีความคืบหน้าการทุจริตเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีตัวแทนจากคณาจารย์รวมไปถึงบุคลากรนักศึกษาและศิษย์เก่านะคะมีการเดินทางไปยื่นหนังสือเปิดผนึกสอบถามถึงความชัดเจนและแนวทางการปฏิบัติของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะซึ่งช่วงเช้าเวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะตัวแทนอาจารย์บุคลากรนักศึกษาและศิษย์เก่าจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล.จำนวนรวมกว่า ห้าสิบ คนนะคะเดินทางมาถึงสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์เพื่อเป็นการยื่นหนังสือเปิดผนึกสอบถามถึงความชัดเจนและแนวทางการปฏิบัติของธนาคารไทยพาณิชย์จากกรณีที่มีการทุจริตเงินของทางสถาบันจำนวนกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็เป็นเงินที่ทางสถาบันนั้นเก็บสะสมไว้เพื่อใช้พัฒนาด้านต่างๆเช่นการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานในสถาบันเองและช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะตัวแทนคณาจารย์นำโดยดรเกียรติศักดิ์ รุ่นพระแสงได้เข้ายื่นหนังสือต่อคณะผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์มีคุณพงศิษฐ์ฉัตรพรขออภัยนะคะคุณพงศิษฐ์ฉัตรฉัตรขออภัยค่ะคุณพงศิษฐ์ชัยฉัตรพรสุขนะคะผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสสาขาบริหารการป้องกันอาชญากรรมทางการเงินและความปลอดภัยมารับหนังสือและร่วมหารือกับตัวแทนสถาบันนะคะซึ่งคดีการทุจริตเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมีผู้ต้องสงสัยก็คือเจ้าหน้าที่ของสถาบันเองนะคะรวมไปถึงอดีตผู้จัดการธนาคารซึ่งมีการถ่ายเทเงินไปยังหลายธนาคารรวมทั้งธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งได้มีการตรวจสอบพบและก็มีการแจ้งต่อสาธารณชนไปแล้วในช่วง ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่ผ่านมาแต่ว่าถึงขณะนี้แล้วยังไม่มีความคืบหน้านะคะก็ส่งผลทำให้คณาจารย์รวมไปถึงนักศึกษาและผู้ปกครองไม่มั่นใจต่อระบบการเงินของสถาบันค่ะ
เราชาวประชาคมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยคณาจารย์บุคลากรนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งหลายแล้วก็นักศึกษานะครับต่างทุกข์ร้อนใจมากนะครับว่าจะมีการดำเนินการเชิงลึกอย่างใดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการทำให้คดีนะครับและการติดตามการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเรากังวลนะครับว่าการส่งผ่านข้อมูลหรือแม้แต่การเปิดเผยนะครับข้อมูลบางอย่างที่เปิดเผยได้ในขณะนี้นะครับจะเป็นเช่นไรนะครับในแง่มุมของสถาบันการเงินนะครับเพราะในปัจจุบันนี้ถึงวันนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบข้อมูลอะไรเลยจากสถาบันการเงินต่างๆนะครับซึ่งนะครับแสดงทีท่านิ่งเฉยอยู่นะครับทุกๆสถาบันการเงินนะครับแล้ววันนี้ที่เรามา ที่ SCB ก็เพราะว่า SCB เป็นสถาบันการเงินหลักของเรานะครับที่ดูแลบัญชีนะครับเงินเดือนของคณาจารย์บุคลากรทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังมีส่วนพัวพันในคดีที่มีจำนวนเยอะนะครับนะครับว่า ด้วยไมตรีจิตที่ SCB จะมีให้เราแล้วนะครับจะสามารถให้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างหรือแถลงต่อสาธารณชนให้ทราบนะครับว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจะได้รับการปฏิบัติอย่างไรจาก SCB และอีกอันหนึ่งที่ประชาคมลาดกระบังอยากให้สาธารณชนรับรู้นะครับนั่นก็คือ พวกเรานะครับโดนทุจริตนะครับแล้วก็โกง นะครับบุคลากรและก็ นักศึกษาภายในสถาบันล้วนแล้วแต่เสียใจและวิตกกังวลผมหวังว่านะครับเหตุการณ์นี้นะครับจะจบสิ้นอย่างโดยเร็วนะครับและหวังว่าธนาคารไทยพาณิชย์เองนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ข้อมูลนะครับ ทำให้รูปคดีมีประโยชน์และสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดนะครับได้อย่างรวดเร็ว
นี่ก็นับเป็นคดีที่ใหญ่นะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายแบงก์แล้วก็เม็ดเงินที่โกงไปก็มหาศาลมีผู้เกี่ยวข้องทั้งคนในแล้วก็คนนอกนะฮะนี่ต้องเป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่อแล้วก็ต้องไปดูด้วยว่าจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรสำหรับบรรดาแบงก์พาณิชย์ต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเรายังคงเกาะติดเรื่องนี้แล้วก็นำมารายงานกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะไปพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ